สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำสลัดมันหวานค่ะ สลัดมันหวานสูตรนี้จะทำกินเป็นสลัดทานคู่กับอาหารจานหลัก หรือจะทำกินเป็นกับแกล้มก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็เป็นกับข้าวจากมันหวานอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่กบอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันดูค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักคือมันหวานค่ะ วันนี้ใช้มันหวานประมาณ 300 กรัมค่ะ เบคอน ชีสนะคะ ใช้ processed cheese แล้วปรุงรสด้วยมายองเนส เกลือแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ล้างแล้วก็ปอกเปลือกมันหวานนะคะ ใครจะไม่ปอกก็ได้ แต่วันนี้กบจะปอกออกบางส่วนนะคะ เพราะว่ามันหวานที่ได้มาวันนี้ผิวไม่สวยนะคะ จะมีรอยดำแล้วก็รอยช้ำบ้างนะคะ ก็จะหั่นออกบางส่วนค่ะ เสร็จแล้วก็จะ หั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นแบบนี้นะคะ หนาประมาณ 1 เซนค่ะ เสร็จแล้วเอาแช่น้ำไว้แบบนี้ประมาณ 5-10 นาที เพื่อเอาแป้งที่เกาะผิวมันออกนะคะ เสร็จแล้วเทน้ำทิ้ง เอาใส่ภาชนะที่สามารถเอาเข้าไมโครเวฟได้ เวฟที่ 500 วัตต์ประมาณ 4 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอมันหวานนึ่ง เราก็จะเอาทิชชู่นะคะสำหรับทำครัวมาซับน้ำออกจากเบคอนแบบนี้ค่ะ การซับน้ำออกจากเบคอนแบบนี้จะช่วยลดการกระเด็นของน้ำมันระหว่างการทอดได้ค่ะ หั่นเบคอนนะคะเป็นชิ้นยาวแบบนี้หรือใครจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็ได้ค่ะ อุ่นกระทะเสร็จแล้วเอาเนยใส่ลงไปนิดนึง เบคอนจะได้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วเอาเบคอนใส่ลงไป ทอดจนเบคอนเริ่มเกรียมแบบนี้นะคะ เบคอนเกรียมตามที่ต้องการแล้วนะคะ ปิดแก๊สพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปเราจะมาหั่น processed cheese เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้ค่ะ นึ่งมันจนครบ 4 นาทีแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุกเราจะพลิกมันจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟอีกประมาณ 4 นาที หรือจนกว่ามันจะสุกค่ะ นึ่งมันจนครบ 4 นาทีแล้วทีนี้เรามาเช็คดูว่ามันสุกหรือยัง โดยการใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มแบบนี้ค่ะ ถ้าจิ้มทะลุผ่านโดยง่ายถือว่ามันสุกแล้ว เสร็จแล้วบดมันจะใช้ส้อมบดแบบนี้หรือจะใช้ที่บดมันฝรั่งก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะบดให้เหลือมันเป็นก้อนๆเป็นชิ้นๆนิดนึงนะคะ จะไม่บดให้ละเอียดเหมือนการทำสลัดมันฝรั่งค่ะ บดมันจนได้ความละเอียดตามที่ต้องการแล้ว ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วใส่เบคอนลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยโปรเซสชีสที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็มายองเนส คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ลองชิมรสดูค่ะ ชอบรสหวานเติมน้ำตาลลงไปได้ แต่ว่ามันหวานค่อนข้างจะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ กบจะไม่เติมน้ำตาลลงไปค่ะ หรือถ้าชอบรสเปรี้ยวอาจจะเพิ่มน้ำมะนาว หรือว่าน้ำส้มสายชูลงไปได้ค่ะ ปรุงรสตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สลัดมันหวาน วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ